มันมืดมันมืดกูนี่นะความหมายกูไล่สดอยู่
เพื่อ
สวัสดีครับ
ปิดใช่ไหม
สวัสดีครับทุกคน
ตรงนี้มันจะปิดรีโมทได้ป่ะ
โอ้โห เขาบอกว่าเสียงแหบเสือบอก
บอหนึ่งเรื่องบอ ฮัลโหล โทรศัพท์จะขี่นอน นี่ โปรขึ้นมา
มาบอกรักเราทันที คือจังคนมามื่นตายเหรอมือนี่แม่ อีกานี่ละแต่งหน้าบ่งาม
เบียร์อันนี้ก็ปิดอยู่แล้วเบียร์
ไปนั่ง ไปนั่ง
ฮะ
ยืมหูฟังไอโฟน
โทษจ้างแต่งหน้าดิ
โอ้แต่
กูนี่โทษกูดิ
โอ้ยรับอะไรมาตก
ป่ะไหนๆกันไหนๆล่ะบ่รับบ่นอนในเทื่อแม่กินเยลลี่แล้วรับค่ะรับแบบร้องเพลงไปแล้วก็รับไปเลย
ฮะ
เยลลี่
เบียร์
ยานอนหลับ
ยานอนหลับแล้วนี่
วันนั้นกูตากินแล้วสักพักก็นอนกลน
นั่นจำได้ไหม
กินหลายๆเป็นบาทด้วยอีตายเออเด้อมึง
นั่น สมพอว่า
สวัสดีค่ะทุกคน
สมพอว่า นั่งกินนั่งกินไปกินมาสักพัก
อยากฟังเพลงอะไรนะ
อ่ะ
กูนอนคนขอ
เอา ให้พี่ต้นกินพร้อม3-4 อันดีนะไม่รับ
ดีจะไม่รับ
อุ้ยพี่ต้นก็กินนะมันนั้น
อร่อยเหรอเป็นบ้า
กินมันได้
อุ้ยขับรถนะ
วันนี้ขออนุญาตแต่งตัวชิวๆ
อุ้ย โกนขอเลยเนี่ย
ยังไม่เห็นหง มันพังไปเบิร์ดแล้ว ไอซีเรียนลูกศิษย์หาใหม่เอามาเดี๋ยวนี้กำลังหิวเขาพอดีเลย
อาทอนนี้กูนั่งถ่องเบิดคืน
จำเพลงเก่าบ่ได้จะลองได้วันนี้มื้อนี้ เออว่าสิอีตา มันหนาตีคุณตาเลย ใส่คอนแทคเลยกะปัดคิ้วนิดนึงแล้วก็ทาปาก เพราะว่าเขาบอกว่า
หลังน้ำเดือน
ไม่แต่งเขาบอกว่าเวลาไม่แต่งหน้าน่ารักกว่าแต่งหน้าอีกเขาว่าอย่างเงี้ย
ไปล้างมันไป
เออ
พรุ่งนี้เราจะหน้าสด
พอ
ยืนใส่กันคือแม่กับลูก
วันนี้เฮงกันไหมทุกคนโอ้พี่ตาลบอกเลยโคตรแม่นเลย เสียงแหบไปเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ไหน สะพานสี่เหรอ
อืมสะพานสี่
อุ้ยเนี่ยลืมแปะสิวมองนี่
ใจ
มัน คิดถึง บ้างบอกคิดถึงอะไรตอนนี้ คนเขาก็รู้หมด พี่ตาลอยู่งานที่สอง ใช่พรุ่งนี้อ่างทองยกเลิกตอนแรกก็แอบดีใจนะหลังมาลืมไปเลยว่าลืมคือบอกแฟนคลับว่าแฟนคลับถ่ายอยู่อ่างทอง ไม่เป็นไรพี่ ข้าเจ้าถึงเลขหลายเด้อเจ้า คิดถึง สวัสดีเด็กชายฐานวัฒน์ครับติดกระดุมดีๆ
ใช้ก็โออยู่
ใส่กออกอยู่ดีล่ะจับไปเนี่ย นี่กออกอันนี้เป็นกออก ใจน้องคนมันนมสวดแหละ
ใจมันอ่อนแอ
ว่าไอ้บ่แค่กันอีกต่อไป ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง เอา ฟ้าว อยากบอกแฟนครับอยู่ว่า งานแรกไม่ใช่งานเต็มวงนะคะมันอาจจะมีผิดพลาดนิดนึงไม่ว่ากันนะเพราะว่าเน็ตจำสคริปต์ไม่ได้อะเน็ตจำเพลงไม่ได้เลยตอนนี้มีแต่แบบ แท้ทันต้องปี57พี่อย่างนี้นะ
แทนทันลงวอ
มีแต่แบบนี้อยู่ในหัวมีแต่แบบ วันนี้ลุ้นเนื้ออะไรคะเนี่ย เลดกระดุมยังมันติดหัวอยู่เพราะว่าเนี่ยจำเนื้อเพลงไม่ได้เลยอะ
8,000
สวัสดีครับผมเดี๋ยวรู้เรื่อง ก็ มันก็ต้องติดใส่แบบนี้เนาะ หนูหยอกเฉยๆหนูหยอกพี่ทันเนี่ย ดูผ้าอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
แดนเซอร์
เอาติดเลยกัน มีคนแอบห่วงอ่ะ
ชิว
รอดูบนเวทีเลย เดี๋ยวได้เล่นตาล มีงานมีเงินก็ดีแล้ว ไม่ใช่ใครจะเป็นก็ได้นะศิลปินนะใช่ไหม อันนี้เขาดังก็ยินดีกับเขาให้กำลังใจเขาค่ะเวลาเขาเจอเรื่องเลวร้ายเรื่องร้ายๆอย่างเงี้ยให้กำลังใจกัน อยู่คนละค่ายได้นี่ สนับสนุนทุกคนค่ะ สนับสนุนทุกคน หนูน่ะหนูเป็นคนใจกว้าง มาบอกเนี่ยมาบอกกำนันเดี๋ยวกำนันจะไปเปย์เขา ปล่อยเน็ตในผมเล่นนะครับเน็ตผมจ้าเบิ้งไล่สุดบ่รู้เรื่องเอากูเลือตัวได้บัดเนี่ย จิเติมไปให้เด้อ10 บาท บ่มีไผดราม่าดอกจ้านกบอกว่าติดตามในกาแฟใช่ค่ะคุณนุกอะเน็ตเคยคอกันนี่แหละเคยคอคุยกันอยู่กับคุณนุกอะ ก็รู้จักกันในฐานะ เพื่อนร่วมงานเพื่อนในวงการ ไม่มีอะไร เนทเป็นคนอุบลค่ะแต่ว่าเนทไปซื้อบ้านที่โคราช เนทโมมีปัญญากลับอุบลเลยเพราะว่างานเนทอยู่ทางกรุงเทพอยู่ทางแบบ งานเนทมัน จะบอกว่ายังไงจะบอกว่าทั่วประเทศเนาะมันไม่ได้กลับบ้านนะแต่ว่าจุดศูนย์กลาง